กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากสำหรับการโม้ของผม <laughs> เช่นเคยครับวันนี้อยู่กับผม Racing Record Channel ครับ แล้วก็ รถคู่ขวัญคู่ใจผม MT09 ตัวแรง <laughs> วันนี้ก็มีทริปเล็กๆครับ กับกลุ่ม Music Rider ผมก็จะเดินทางไป งานบุญงานบวชครับ เทศกาลนี้เมษา งานบวชของสมาชิกในกลุ่มเรา ครูมอส CBR 650 เดี๋ยวเราจะไป ช่วยงาน เขาเรียกว่าอะไรวะ ไปมั่วบ้านงานเดี๋ยวเราจะไปมั่วบ้านงานกัน ตอนนี้เรานัดเจอกันกับสมาชิก Music Rider อยู่ที่ตลาดโรงทอครับ ตลาดโรงทอ จอหออยู่สี่แยกจอหอเลย โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ <coughs> โอ้ย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ตลาดโรงทอครับ ชวาบ ตอนนี้เราก็มาถึง แยกจอหอแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องโดนบ่นแน่นอนเพราะว่ามาสาย นัดกัน 7:30 ครับผมมาถึง 8:09 สมาชิกน่าจะอยู่แถวนี้ ไหนล่ะ ปั๊มโคกสูงเลย อ๋อโอเค อ้าว โคกสูง ดีนะไอ้น้องอาร์ตมันรู้ โคกสูงก็โคกสูงไปจวด แหมวันนี้เรามากับ อาร์ CBR 500 R ใช่ไหม หรือ500เฉยๆวะ น่าจะ CBR 500R แหละ แหมมันปาดเปรี้ยวเหลือเกินคันนี้เฮ้ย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  เฮ้ยลูกพี่ใจเย็นดิ มีสติครับ ขับรถในเมืองรถมันเยอะ โอ้ยโอ้ย โอ้พอให้ออกก่อนก็ไม่รอกันเลย โอ้ พี่ได้แจม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ครับซูซูกิ
อ๋อไอริสเหรอครับ เออ พี่เจนมาคนเดียวอีกแล้วเหรอครับ
เพราะพี่คนโสดอ่ะ
นี่ <laughs> โอเคได้เวลาจวดกันแล้วเอาเดินทาง โอ้ CBR 500 All New อย่างสวย เออตัวใหม่ล่าสุดรุ่นเดียวของอาร์ตนั่นแหละ ลืมอีกแล้ว ลืมรัดคางทุกที เฮ้ย ทำไมวันนี้ดูร่าเริงจังเลยล่ะ โอ้ถนนตรงนี้ทำเสร็จอย่างสวยอย่างโก้ แหมถ้ารถโล่งๆนี่คือจะ น่าจวดดีแท้ๆ โอ้ยทางอย่างดีอ่ะ ไอ้ห่าเอ้ย เมียไม่มานี่มันห้าวจริงเลย กว่าใครกว่าเขาเลย โอ้ยนี่มึงรีบไปไหนเนี่ย <laughs> ถ้าหล่นหายนี่ฮาเลยนะ
ต้องรอ
<laughs>
ต้องขับด้านหลังดิ
ใครจะขับทันมึงขับอย่างไร
เฮ้ยวันนี้ลองดู
โอ้โห
ดูยางดูขอบยาง
เออกระดาษทรายถูเปล่า แซงหน่อยไปเลยเออ โอ้เลยหมอนี่มันเท่ดีว่ะ อยู่กับเล อยู่กับป่า อันนะ คันแรก CBR 1000 RR คันที่สอง CBR 500คันที่สาม TRK 500 Benelli TRK อันนี้ก็ All New CBR 500R มีอะไรอีกวะ เอื้อดินแดง นี่ไทยอัพโคตรเท่ พี่ก๊อฟ แต่ All New CBR มันส่งโคตรได้อะ พอโช้คหน้า upside down ปั๊บจานคู่ปั๊บโคตรเต็มอะ ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่อง2สูบ4สูบนี่แค่500ก็หล่อแล้วเนี่ย แต่ถ้าอยากได้เสียงหวานๆก็ ต้อง4สูบแล้วกัน แต่เรา3สูบ ไม่ลองไม่รู้ บอกเลย รถปิกอัพนี่เหมือนวัยรุ่นดูไบเลยว่ะ นี่ มีจราจรมาโบกทางด้วยครับ อ๋อตรงนี้อีก2คันสวัสดีครับ เอาเร็วๆเร็วๆสวัสดีครับ <laughs> ฮะ อะไรนะ นาฬิกาปลุก นี่ไปแล้วประธานแฟน สายจวด ไปเลยไปเลย โอเคครับ เทโค้งว้าว เจอกันอีกแล้วเราคู่หูยามาฮ่าวัยรุ่น3สูบ ผู้เพียงอเทเซอร์900 GT ตัวเก่า <laughs> เพราะว่ามันมีตัวใหม่มาแล้วของผมก็เหมือนกันครับ MT09 ตัวเก่า ให้ตายเถอะโรบิน ให้ประธานแทนนำความเร็วก็จะอยู่ประมาณเนี้ยครับ60 70 80ไม่เกินนี้ ใครสนใจครับ คันนี้ CBR 500 ของน้องอาร์ต ปล่อยฟรีเอาไปดาวต่อเลยอาร์ตบอก ได้ข่าวว่าเหลือประมาณ20งวดครับงวดละ 4,000 นิดๆนี่นะคันนี้สีดำหล่อๆเนี่ย อาร์ตบอกว่าผมอยากขับรุ่นใหญ่กว่านี้พี่ ใครสนใจครับ ติดต่อมาได้เลยเนี่ยคันเนี้ยอย่างเท่ อาร์ตบอกว่า107 108ไม่ขาด บ้านดอนโบด เรามาที่บ้านดอนโบด โอ้บ้านคืออยู่ลึกแท้ อ๋อหลวงพ่อชื่อขัน โอ้โห ขนาดหญ้ายังไม่ขึ้น อ่ะสิ้นสุดความเจริญ มันจะเหลือไว้ทำไมนิดหนึ่งวะเนี่ย น่าจะเป็นพื้นที่แบบว่า เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมานะระหว่างสองหมู่บ้าน <laughs> พื้นที่ฉันพื้นที่แก อ้าวเขาแห่มาแล้ว โอ้ไม่ได้นาห้านเลย มาไม่ทัน แม่เป็นตะจวดแท้รถแห่ ทำไมเป็นคัดอะรถใคร งานบวชดิ นี่ไง มาถึงแล้ว หิวเข่าเด้ ถึงแล้วงานบวชคุณมอส
ไม่ให้ใครขี่ด้วยนะ ไม่ให้ใครขี่ด้วยนะมีอยู่บ่เดียว
อย่างเท่คันเนี่ย วัยรุ่นอังกฤษ เดี๋ยวไปหากินข้าวกันนะพี่น้อง ขอหนึ่ง step ขอหนึ่ง step
หลังก็ยอกแม่ง
<laughs> ไป โอเคครับตอนนี้ เสร็จจากงานบุญงานบวชแล้ว เดี๋ยวเราไป หากาแฟกินเช่นเคยครับ แก๊งเรา โอ้ MT-09 ถือว่าช่วงล่างโอเคมากนะ นุ่มดีถึงทางจะขรุขระขนาดนี้ ตอนนี้ก็เกือบถึงแล้วครับ น่าจะอยู่ข้างหน้าเนี่ย พวกกันเปิดไฟเลี้ยวแล้ว หรือว่าซอยก็ไม่รู้ อ๋อ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไม่ไหวแล้ว ร่างกายต้องการกาแฟ ถึงแล้ว เชอมาดา เราจอดในร่มแล้วกัน <laughs> ถึงแล้วร้านกาแฟ ไปหาตำกาแฟกันดีกว่า มาถึงแล้ว เชอมาดาคาเฟ่ ดูบรรยากาศกัน บรรยากาศเดิมๆที่เราคุ้นเคย Welcome, welcome. อย่างแรก ได้เวลาพักผ่อน ลาไปก่อน สวัสดีครับ วันนี้